เทหน้าตัก อ่ะกลับมาพบกับคลิปเทหน้าตักคลิปโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้ไม่เสียเวลาเวลาครับ เรามากันที่รายการ Triton Poker Series เจ็ดจุดสองพันสิบเก้า เอ็น แอล เอช Main Event สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญกันเลยนะจ๊ะอ่ะตอนนี้เราเหลืออยู่ สี่ คนสุดท้ายแล้วครับ ในโต๊ะ Final Table โอ้โห ต้องบอกว่าแต่ละคนโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเดนมาร์กเริ่มแจกไพ่ครับพี่เจษเริ่มมาได้ สิบแปด ไม่มีอะไรหมอบพี่อดัมมี king สิบ อยู่ตำแหน่ง button แล้วยิ่งในโต๊ะเหลือน้อยแบบนี้ เปิด raise ไปได้แน่นอนครับ พี่อดัมจัดไปก่อนเลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ชิป พี่เคนนี่มีแง้มดูไพ่แล้วก็ปาทิ้งครับแหมบอกกาเกินไปครับ ไม่ไหวว่ะ action มาถึงตำแหน่ง big blind ครับ พี่สมิธมี สี่ ห้า offsuit ดูเหมือนเป็นไพ่ไม่ค่อยดี แต่ตำแหน่งนี้จ่ายเงินเพิ่มอีกนิดเดียวก็เฟี้ยวแล้ว ได้ดู flop เรียกว่าเป็นการ defend blind ครับ พี่สมิธค่อยๆคิดนับชิปแล้วก็ call ไปหวังติด straight หรือติดสัก ห้า ตัวก็ยังดีอ่ะไปเล่นต่อไหว flop เปิดออกมาเป็น สี่ เจ็ด สอง โพดำสองใบครับโอ้โหสมิธไม่ติด ห้า แต่ติด สี่ ครับ ก็ถือว่ายังพอไหวเช็คไปก่อนตอนนี้เนี่ยนอกจากติด สี่ แล้ว ยังพอมีลุ้น backdoor straight ได้อีกนะเนี่ย แต่บอร์ดแบบนี้เรียกว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยจะติดอะไรสักเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะมีพวก high card แต่อดัมเนี่ยเป็นคนเปิด raise มาก็มีตำแหน่งที่ดีกว่าครับ จัดการ c-bet ออกไป เก้าหมื่น ชิปประมาณหนึ่งส่วนสามของ pot โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้ยิ่งเข้าสู่ช่วงท้ายๆของทัวร์นาเมนต์เนี่ย stack ของทุกคนก็จะเหลือกันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นกันไปแค่ flop เนี่ย pot ใหญ่ก็ถึง สี่แสนสามหมื่น ชิปเข้าไปแล้วอ่ะมาดูครับว่าสมิธจะเล่นอย่างไรต่อครับ น่าจะยังไม่หมอบให้กับการ bet เบาๆหนึ่งครั้งครับตรงนี้เพราะว่ามือของพี่อดัมเนี่ยก็มีพวก ace high king high อยู่ ตรงนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นการ c-bet ท่ามาตรฐานของสมิธค่อยๆ call ไปครับ ยังไม่อยากจะเล่นใหญ่อะไรมากก็เพราะว่ามี showdown อยู่บ้าง แต่ก็ต้องระวังถ้าพวก ace พวก king พวกแหม่มตกอะไรแบบนี้เนี่ย อันตรายเหี้ยๆเลยอ่ะไปดูไพ่ที่ turn กันต่อเลยครับ turn เปิดออกมาเป็น สี่ อีกใบ โอ้โห มันไม่มีอะไรจะ run ดีไปกว่านี้แล้วครับ call เนียนๆด้วย middle pair ครับผม แล้วก็มาติดตองที่ turn ครับ พี่สมิธนี่ยิ้มกริ่มอยู่ในใจครับทำเป็นหน้าตึงนะแม่ตอแหลจริงๆ พี่สมิธคิดสักพักครับก่อนจะควักตัง bet ออกไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ครับโอ้โหตอนนี้ใน pot มี ห้าแสนสองหมื่น และท่ายากแล้วครับ คิดว่าเขาคงจะทำเหมือนกับว่าตัวเองมีเจ็ดเล็ก ๆ ที่อยากจะป้องกันไม่ให้การ์ดใหญ่ตกที่ turn เลย bet ไปเบาๆเนียนๆก่อนแหม แหลจริงๆอ่ะฝั่งอดัมครับก็เหมือนได้กลิ่นตุ่ๆครับแหมมึง bet มาตรงนี้มันแปลกว่ะมันก็เป็นไปได้ที่พี่สมิธจะถือเจ็ดแต่ range ของอดัมเนี่ยเขายังสามารถมี overpair ได้ครับและตอนนี้เขาก็มี king กับ สิบ ซึ่งพอลุ้นได้นิดหน่อย ให้ริเวอร์มันตกเข้าทางเนี่ยเขายังสามารถเอาชนะมือที่เป็น flush draw โพดำของสมิธได้ครับอ่ะอดัมยังไง นั่งคิดวิเคราะห์สักพักแล้วก็ตัดสินใจ call ไปด้วย king high ครับมันไม่ยอมคนง่ายๆเว้ยคนแบบนี้ริเวอร์เปิดออกมาเป็นสิบครับโอ้โหต้องบอกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยตายซากตรงนี้ในความคิดของพี่อดัมนี่คือสุดยอดแล้วครับ call ไปเรื่อยๆแล้วก็มาติด top pair ที่ริเวอร์ชนะทั้งเจ็ด flush draw แต่ความเป็นจริงคือเจอตองไปเรียบร้อยแล้ว pot ตอนนี้เรียกว่าแม่งขนาดใหญ่เท่าๆกับ stack ที่เหลืออยู่ของพี่แดนสมิธเลยครับน่าจะคำนวณไว้เรียบร้อยตั้งแต่การ bet ออกไปที่ turn ตอนนี้สมิธกำลังคิดครับว่าจะกินเต็มยังไงให้มันมากได้ที่สุดตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่อดัมเนี่ย call มาได้สองครั้งอาจจะมีเจ็ดหรือมี overpair อะไรสักอย่างอ่ะพี่สมิธหยิบชิปขึ้นมากองหนึ่งครับแล้วก็พูดออกไปว่าผมขอ bet ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน ชิปโอ้โหท่ายากเยอะจริงๆคือตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ all in ครับแต่ bet เหลือไว้ข้างหลังนิดหน่อยแบบพร้อมสู้ pot ใหญ่มากๆครับตอนนี้เงินรางวัลที่สามกับที่สี่มันเริ่มต่างกันเยอะครับโอ้โหต้องบอกว่าช็อตนี้มึงกดดันกันสุดๆ action ของพี่สมิธเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะแต่ปัญหาคือไอ้สิบที่ริเวอร์เนี่ยต้องมาดูกันนะว่าพี่อดัมจะสามารถหลบช็อตนี้ไปได้หรือไม่มาดูอีกทีที่มือของพี่อดัมครับจะเอาชนะได้ก็มีเจ็ดต่างๆเลยครับแล้วก็ flush draw โพดำที่ bluff มาแถมมือของพี่แกเองเนี่ยก็ไม่ได้มีบล็อกโพดำสักใบด้วยเป็นไปได้ว่าอาจจะมี bluff ส่วน hand ที่เขาแพ้เนี่ยก็มีตองสี่และก็ full house ตองเจ็ดครับอ่ะสุดท้ายอดัมก็เลือกที่จะหยิบชิปแล้วก็ raise ออกไปจับสมิธ all in ครับแต่ตรงนี้เนี่ยกราฟิกแม่งชอบขึ้นผิดพลาดครับสมิธ call อย่างไวเปิดโชว์ตองสี่ครับเรียบร้อยแดกเต็มๆสองล้านชิปครับโอ้โหสุดยอดกล้วยทอดสองถุงจริงๆครับคนนี้โอ้โหแกหลอกล่อจนได้เรื่องครับพี่อดัมเซ็งไปเลยครับถ้าสิบไม่ตกนี่ก็ไปสวยแล้วนะเนี่ยอ่ะและกลับมาพบกับคลิปหน้าได้ใหม่นะครับผมโป๊กเกอร์ทางช่องเทหน้าตักวันนี้ผมเบลขอบสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ